พัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีและเครือข่ายโอท็อปจังหวัดลพบุรีขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
นี่แหละครับตลาดย้อนยุคที่จะต้องเอาใช้เงินไปแลกเบี้ยก่อนมาซื้อนะครับ
ขอให้ทุกท่านที่มา ในงานในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยเดินทางปลอดภัยนะคะ
ตลาดย้อนยุคนะครับ จุดแลกเบี้ยนะครับผม
ค่ะไปห้าง
ปิดหรือยังครับ ปิดแล้ว ปิดขายเบี้ยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปนะครับผม ฮะ
ซื้ออะไรก็ไม่รู้ ร้านนั้นมันกี่บาทอะร้านอะไร ไปดูก่อนนี่ ไปดูก่อนเขามาซื้อ ฮะ รู้แล้วไปร้านที่จะซื้อก่อนมันเท่าไหร่แล้วมาซื้อนี่
ถ้าแลก100เท่าไหร่ครับ
100นะคะ ก็จะเป็น20 3เหรียญค่ะ10 บาท3เหรียญเป็น60 70 80 90 100 บาทค่ะ อันนี้คือ100 บาทค่ะ
ครับถ้าเกิดก็จะไป เอาไปใช้ในภายในพื้นที่นี้ก็คือเอา
ค่ะ
เหรียญนี้ไปเลยนะครับ
พี่จะแลกเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ก็ใช้ไม่หมดก็มาแลกคืนจ้ะ
อ๋อก็คือไปซื้อสินค้าแล้วเหลือไม่ใช้ไม่หมดก็มาแลกคืนนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับ
จ้า
นี่แหละครับสำหรับวันนี้ทางเจ้าที่เขาบอกว่าปิดรับแล้วนะครับผมปิดขายเบี้ยแล้วนะครับ
เบี้ยถ่ายรูปได้นะคะถ้าจะถ่ายรูปค่ะ ค่ะตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะขอหยุดจำหน่ายเบี้ยนะคะ ท่านสามารถจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินสดได้เลยค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเพราะว่าเราจะจำหน่ายเบี้ยตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะ
ตลาดย้อนยุคเมืองนวนะครับตอนนี้เจ้าที่ได้หยุดขายเบี้ยนะครับสามารถใช้เงินสดซื้อได้เลยครับ
ตลาดย้อนยุคตลาดแลกเบี้ยนะคะขณะนี้เราหยุดจำหน่ายเบี้ยนะคะท่านที่มีเบี้ยอยู่ในมือก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกตินะคะถ้ามีเหลือสามารถมาคืนที่จุดจำหน่ายเบี้ยได้นะคะแต่เราจะหยุดจำหน่ายเบี้ยนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะพรุ่งนี้พบกันที่ตลาดแลกเบี้ยนะคะเวลา 12 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มของทุกวันนะคะ
สินค้านะครับผมก็จะเป็นสินค้า ทางเจ้าหน้าที่นะครับจัดมาออกร้านนะครับ เป็นร้านจำหน่ายอาหารนะครับแต่ว่าใช้เบี้ยในการ แลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ ก่อนจะซื้อก็ต้องแลกเบี้ยมาก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่เขาปิดแล้วนะครับผม
ค่ะขณะนี้ท่านสามารถจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินสดได้เลยนะคะ เราขออนุญาตหยุดจำหน่ายเบี้ยนะคะขอรับคืนเท่านั้นนะคะรับแลกคืนเท่านั้นนะคะ หยุดจำหน่ายเบี้ยเราจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มของทุกวันนะคะขออภัยในความไม่สะดวกนะคะแต่ท่านสามารถที่จะยืมเบี้ยเราถ่ายรูปได้นะคะ
นี่แหละครับตลาดย้อนยุค
เรียนผู้อุปการะคุณทุกท่านนะคะขณะ